มาแล้วให้กรรมการตัวเด็ก วิชัยรัตนพลไหมคนนี้นี่ มันกระทิงนะนี่ มามีเขาพร้อมโอ้มอนิสเรเจ มาแบบไหนนี่ฮะ มาจากฟาร์มไหนนี่ <laughs> ต้องขออภัยเด้ออันนี้หยอกล้อกันเด้ ถ้าผมเป็นเสน่ห์ผมพูดแรงมานี่นะ <laughs> วันที่ 24ครับ อ่ะใกล้แล้วนี่ ใกล้อะไร
กำลัง
ยี่ไร
ตรวจสนุกว่าวครับพี่น้อง
29 30หวยออกนี่
ตรวจความพร้อมครับพี่น้องครับ
<laughs> มันใกล้ 25พรุ่งนี้ 25 24มันใกล้ 25 <laughs> คุณแม่ท่านมา เยากระเซากันนะครับ ไอ้จะเป็นเงาะกับไปเป็นเงาะเนาะ กระทิงมันด่างลายๆไงไม่รู้นี่ไอ้โมนี่นี่ ครูก็อย่างเดียวเนอะ พักกันมามึงรุดนี่แหละ ลุงดีไหมนี่ ฮะ ว่าไอ้เกินเนี่ยนะน้อยนิดเดียวอีตา อีตู้เยี่ยมย่อยตู้เยี่ยมย่อยตาพร้อมนะครับ รัตนพลจะชมรำครับโอ้กราบครูสันอ้าวไหว้ครูก่อนลุกขึ้นเวทีพร้อม1 2 3 4 5นะโมตัสสะอิติปิโสภควา กุศลธรรมมาอ้าวขึ้นได้เลยนายจบแล้ว พร้อมนะครับ พร้อมก็
หมายเลข2ครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับพี่น้องครับ ลีลาการแข่ง เอาให้กำลังใจซอยครับพี่น้องครับ <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เริ่มเลยนะ
สองมือสองมือก็ได้
เบไหนมักเที่ยว
โอ้
โอ
สว้ยงามครับพี่น้องครับ
ยเนาะ ว่าแล้วกระทิงเอ้ยกระทิงเอ็งลืมใส่เขา นี่เห็นไหมลืมใส่เขา พลิดากี นี่ครับพลิดากีอ่ะไหน รัตนพลจะชมรำนะครับพลิดาเขา มีรอบสองนี่